ธนพิยะเนี่ยเป็นค้าปลีกท้องถิ่นนะคะที่ขายอุปโภคบริโภคอะค่ะแล้วก็เปิดให้บริการในจังหวัด3จังหวัดก็คือเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็พะเยานะคะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเปิดไปที่34สาขานะคะ ก็เป็นค้าปลีกท้องถิ่นขาย อุปโภคบริโภคที่จำเป็น ค่ะ
ค่ะค่ะโอเคทีนี้พูดถึงมาตรการรัฐที่เริ่มมีการสนับสนุนแล้วก็ทยอยออกมาค่ะทางผู้บริหารเอา Q2 ก่อนที่ผ่านมานี่มีมาตรการมากระตุ้นแล้วหรือยังแล้วแนวโน้มยอดขายที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
Q2 ก็ยังคงมีประชารัฐนะคะเพียงแต่ว่าประชารัฐเนี่ยลดลงจาก Q1 นะคะเสร็จแล้วแต่ก็มีเราชนะเข้ามาเพิ่มนะคะใน Q2 แล้วก็ทิศทางในครึ่งปีแรกก็ยังเติบโตได้ดีใน
ค่ะ
Q2 เองก็ยังเติบโตได้ดีค่ะ แล้วคิดว่าในสิ้นปีเนี่ยเราก็ คาดว่าเราน่าจะปิดได้ที่มากกว่า 20% growth ค่ะ
อืมค่ะทีนี้บอลอยากทราบหน่อยว่าอะไรที่จะเป็นปัจจัยทำให้ยอดขายของเราเนี่ยน่าจะสูงกว่าเป้าหมายของเราที่
ค่ะ
20% นะคะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการเน้นของการขยายสาขานะคะเข้าถึงแหล่งชุมชนแล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง New Normal ที่แบบผู้บริโภคอาจจะมีเรื่องของโควิดเข้ามาไม่สามารถที่จะเดินทางได้ไกลนะคะเราก็ขนสินค้าเข้าไปใกล้เขาในความสะดวกสบายของผู้บริโภคนะคะแล้วก็ความปลอดภัยของผู้บริโภคก็คือเน้นของการขยายสาขานะคะเสร็จแล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ ที่เราได้ภาครัฐเข้ามานะคะอยากจากงบประมาณภาครัฐเข้ามาสนับสนุนนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราเพิ่มเติมสินค้าเข้ามาในสินค้าที่จำเป็นสำหรับผู้บริโภค ในการทำมาร์จิ้นด้วยแล้วก็เป็นสินค้าที่ยังคงจำเป็นใช้ในครัวเรือนนะคะ ที่เราเพิ่มหลักๆเข้ามานะคะ3ส่วนค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้โครงการต่างๆเนี่ยก็มีการทยอยออกมาเรามีการเตรียมความพร้อมในการให้บริการหรือว่าการ ขายสินค้ายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆการเตรียมความพร้อมเนี่ยต้องบอกว่าเรา วางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะหลังจากที่เรา ได้รับ ข่าวสารจาก พวกเราพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีโครงการพวกนี้ซึ่งจริงๆที่ผ่านมา Q1 ก็ถือว่าเป็น Q ที่แบบ ไฮสุดๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผ่าน
ค่ะ
Q1 มาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องสินค้าการเตรียมตัวเนี่ยก็ค่อนข้างแบบ เริ่มคือเหมือนกับว่าพร้อมที่จะ รับรองค่ะว่าไม่ขาดสินค้าไม่ขาดแน่นอนคือพร้อมมีการเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้ถามในตัวของ Same Store Sales Growth นะคะตอนนี้เรามี30กว่าสาขายอดขายแต่ละสาขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่ ใน Q1 นะคะเราจะเห็นว่า same store เราโตถึง2 digit นะคะ ซึ่งในปี
ค่ะ
63ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โตประมาณ1 digit นะคะก็อาจจะเป็นช่วงประมาณสัก
ค่ะ
1-3% ต้นๆนะคะแต่ ในปี64เนี่ยเราจะเห็นจาก Q1 นะคะว่า มันโตมากกว่า2 digit เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจว่าทั้งปีอ่ะมันน่าจะไปที่2 digit ได้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะแล้วแนวโน้มของ
ค่ะ
Margin ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
Margin ก็ยังคงโตจากที่เห็นจาก Q1 นะคะว่า margin โตมากกว่ายอดขายมาก ก็จากที่
อืมค่ะ
การขายปลีกเข้ามาเยอะแล้วก็การบริหารเรื่อง สินค้าจำเป็นสินค้าที่สร้าง margin ไม่ได้แข่งขันรุนแรงเพิ่มความหลากหลายเข้ามาค่ะก็จะเห็นแนวโน้มว่า
ค่ะ
margin เองอ่ะก็โตมากกว่ายอดขายค่ะ
อืมค่ะค่ะแผนหรือว่ากลยุทธ์ในครึ่งปีหลังหน่อยค่ะทางผู้บริหารเนี่ยมีวางธงหรือว่าแผนยังไงบ้างสำหรับครึ่งปีหลังของปี2564ค่ะ
ค่ะก็ครึ่งปีหลังอ่ะก็ยังคง ขยายสาขาเพิ่มเหลืออีกประมาณ3สาขาซึ่งจะเปิดภายในครึ่งปีหลังนะคะเราเปิดไปแล้ว2สาขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะขึ้นออนไลน์ได้ในครึ่งปีหลังนะคะ
อืมอืม
แล้วส่วนอาจจะเสริมทับด้วยช่องทาง delivery ถึงบ้านนะคะก็คืออาจจะแบบในช่วงที่ลูกค้าอาจจะติดเรื่องโควิดมากๆเนี่ย ใครที่ไม่สะดวกหรือมีผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีบริการส่งให้ อันนี้เป็นบริการเสริมให้
ค่ะ
มานานแล้วค่ะค่ะ
อืมค่ะถามในส่วนของการลงทุนเรื่องออนไลน์กับ Delivery เราต้องลงทุนแบบไหนเราต้องใช้อะไรที่เป็นต้นทุนของเราแล้วเราคาดว่าจะใช้เงินลงทุนเยอะไหมคะ
ในเรื่องของเงินทุนเนี่ยเราคงใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่อะค่ะเราไม่ได้ลงทุนเพิ่มนะคะอย่างDelivery
ค่ะ
แบบมอเตอร์ไซค์หรือรถบรรทุกเนี่ยเราก็มีของเราเองอยู่แล้วในแต่ละสาขาเนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยเราก็มีจาก center support อยู่แล้วถ้าปริมาณมากเราก็ส่งด้วย รถใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าปริมาณที่เป็นในครัวเรือนเนี่ยก็ใช้มอเตอร์ไซค์ส่งค่ะไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะใช้สินทรัพย์ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะก็ยังคง
ค่ะค่ะ
บริหารแบบในสินทรัพย์เดิมของเราที่เรามีค่ะ
ค่ะคือเราก็วางโครงสร้างทุกอย่างทั้งหมดทุกสาขาเลยเป็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะการบริการแบบนี้
อืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นการลงทีเดียวแล้วก็ได้ครอบคลุมนะคะแต่ถามนิดนึงค่ะว่าสถานการณ์กำลังซื้อในส่วนของภาคเหนือเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าหลายคนเขาก็ห่วงเรื่องอุ๊ยหนี้สินครัวเรือนมันก็เร่งยอดขึ้นนะ
ค่ะ
ตรงนี้มองยังไงบ้างคะ
ถ้าโดยภาพรวมก็น่าจะคล้ายๆอย่างที่เราได้ทราบนะคะว่าเศรษฐกิจเองก็ชะลอตัวนะคะ แต่ว่า ด้วยพอ New Normal เนี่ยทำให้โตไทยแบบเราเนี่ยเป็นอะไรที่ผู้บริโภคเนี่ย แบบ New Normal มาช้อปปิ้งก็ใช้เวลาค่อนข้างแบบเร็วแล้วก็ ปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่างประกอบกับโครงการภาครัฐเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เรายังคงสามารถเติบโตได้แม้ว่าเศรษฐกิจภาพรวมมันจะย่ำแย่ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะค่ะการแข่งขันล่ะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
การแข่งขันก็คงค้าปลีกก็คงรุนแรงเหมือนเดิมนะคะยิ่งแบบเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยิ่งรุนแรงแต่ว่าก็ คงรุนแรงแบบไม่ได้มากกว่าเดิมค่ะมันก็คงสุดของค้าปลีกแล้วค่ะโดยทั่วไปค้าปลีกก็จะรุนแรงอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
แบบนี้แต่เราก็ไม่หวั่นใช่ไหมคะการรุนแรงเพราะว่าเราก็สู้มาได้ขนาดนี้แล้วเนาะ
อ๋อ ก็คงถ้าหวั่นคงหวั่นมานานแล้วล่ะค่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
ก็ ก็คือการแข่งขันมันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะในธุรกิจอะเนาะ
ค่ะค่ะ อืม
เราก็ต้องหาช่องทางในการที่จะ สร้างอะไรบางอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของธนพิยะเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงมีกลยุทธ์แต่ละบริษัทไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนคุณผู้ฟังหรือว่าคนที่อยากรู้จักธนพิริยะมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ นักลงทุนนะคะที่ได้เข้ามาลงทุนในธนพิยะเพิ่มขึ้นจากที่เราเข้าไปตลาดใหม่ๆแต่ณวันนี้เราก็มาเดินมาถึงปีที่5จะเข้าปีที่6แล้วนะคะ ก็ยังคงยืนหยัดต่อไปที่จะสร้างความ โดดเด่นของร้านค้าปลีกท้องถิ่นที่เราต้องอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปนะคะยังไงก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะกับการทำเป็นธุรกิจท้องถิ่นแล้วก็ให้โกไปที่สากลให้ได้ค่ะ
อืมค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารจากธนพิยะมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ